อร่อย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน
อ้าวเขาไม่มีผักเลย
อืม
ไม่ใช่เหรอ
อืม ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์ ชื่อร้านฮกดีครับฮอนกฮูกอ่าเราก็สั่งเซ็ตร้อยห้าสิบบาท เป็น มีข้าวนี่เราสั่งข้าวเพิ่มนะ สั่งข้าวเพิ่มอ่า รสชาติเป็นยังไงเอ่ย
รสชาติดีมาก
อืม น้ำซุปเป็นยังไงระวังร้อน เป็นยังไง
จุ๊บโอเค
เข้มข้น มีอะไรบ้างคะ อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เป็น
ซีอิ๊วดำป่ะ
ซีอิ๊ว
อ่า มีวาซาบิด้วย
ใช่
แล้วก็มีแบบน้ำจิ้มเผ็ดๆนะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ คะน้าฮ่องกงผัด กระเทียม โอเค เราจะมาลองชิมกันว่าเป็นยังไง ดมข้าวก่อนนะกลิ่นหอมของกระเทียมนะ
อ๋อทีมดันมาเป็น เอ เอส Wi-Fi ซะงั้นน่ะ
อืม ไม่แรงอ่ะสิ ไก่นะ ลองดูกินไก่เป็นยังไง
อ้าไม่เอา
อาหารเลย ชื่อซีไง ลองชิมข้าวดูนะ
ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
มันขึ้นเหรอส่งใหม่แป๊บนึง อืม ข้าวก็นุ่มๆนะ
อร่อย
อร่อย อร่อย
อืม
อร่อยยัง
อันนี้อร่อย
อร่อยก็คือ
อืม
อืมวางไม่เป็น
กินกินกิน
วางไม่เป็นนะ อืมไก่ห้อง ขอบคุณครับ คะน้าฮ่องกงเหรอ อืม
อร่อย
เด็กกินผักอ่ะ ไก่อร่อย
พิมบอกแล้วไงว่าอร่อย
อร่อย
นะ
จะไม่เอาแล้วนะ หนูอย่านะ หนูกินเลย
อืม
อร่อยข้าวอร่อย น้ำซุปก็อร่อย
นะ
แต่ดูยังไม่เคยลองไก่อบนะ
อืม
เราลองแต่ไก่นึ่ง
น้ำจิ้มอันนี้เขาอร่อยไหม
เหรอมันคืออะไรอ่ะ
น้ำจิ้มไก่
อืมนี่ สูตรเด็ดตรงนี้ คุณผู้ชมมาต้องลองกินนี่เป็นน้ำจิ้มสูตรเฉพาะของ ที่ร้านฮกดีข้าวมันไก่สิงคโปร์ ไก่ที่นี่มีสองแบบนะ นี่ อันนี้คือหน้าตาของไก่อบ ไก่อบสีมันจะไม่เหมือนไก่แบบเนี้ยอันนี้มันไก่ต้มไก่ต้มมันจะขาวๆกว่า นี่ไก่อบก็ยังไม่ได้ลองสั่งนะก็ไม่รู้หน้าตาไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงแต่กินไก่ ปกติก็รสชาติดีรสชาติดี อืม คุณผู้ชมอย่าลืมมา ดูไก่อบนะ อืมด้านหลังเครื่องเทศก็จะเป็นพวกเครื่องนี่เป็นน้ำน้ำราดหมูแดง อ่าเรามาถึงแล้วนะครับร้านฮกดี ข้าวมันไก่สิงคโปร์ อยู่ที่อันนี้นี่เรียกว่าชั้นอะไรคะ นี่เรียกว่าชั้นอะไรชั้นล่างชั้นหนึ่ง ชั้นใต้ดินเรียกว่าชั้นใต้ดินนะที่ The Street นะมาก็ลองมากินกันดูหาไม่ยากก็พอลงจาก บันไดเลื่อนเนี่ย เออชั้นบีบอย ลงปั๊บ ก็เลี้ยวซ้ายเลย นะ ติดกับร้าน Holy Coffee อ่าฮกดีข้าวมันไก่สิงคโปร์